ผ่านพ้นกันไปแล้วสำหรับฉากสำคัญในบุหลันมันตราตอนที่ 9 ทางสถานีโทรทัศน์ ช่อง 8 ในเครือ RS Group ใครที่อยากชมฉากนี้อีกรอบสามารถไปรับชมย้อนหลังได้ที่ TrueID ซึ่งเป็นฉากที่พูดถึงด้านความสวยงามเกร็ดประวัติศาสตร์สำคัญที่หาดูยาก โดยเป็นฉากที่ยีนเกลลินศิรวรรณาในบทยี่สุนต้องเข้าพิธีถวายตัวเป็นบาทบริจาริก้าของวังหน้าหรือเจ้าฟ้าสุทัศน์ ที่รับบทโดยโออนุชิตสพันพงศ์แต่เบื้องหน้าฉากที่ออกไปสวยงามนั้นแท้จริงสิ่งเหล่านี้ล้วนมีที่มาที่ไปวันนี้เราจะมาถอดรหัสแบบหมดเปลือกกับฉากนี้กัน สถานที่ถ่ายทำจากสถานที่จริง โดยฉากถวายตัวที่เห็นในละครบุหลันมันตราตอนที่ 9 ทีมงานได้ยกกองไปถ่ายทำในสถานที่จริงคือพระราชวังจันทเรกสม หรือวังหน้า ตั้งอยู่ตำบลหัวรออำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพระราชวังที่ปรากฏหลักฐานตามพระราชพงศาวดารสันนิษฐานได้ว่าสร้างขึ้นประมาณปีพุทธศักราช 2120 ในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราช เพื่อให้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระนเรศมหารามมหาราชนอกจากนี้ยังเคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์และพระมหาอุปราชที่สำคัญถึง 8 พระองค์หนึ่งในนั้นคือสมเด็จพระเอกาทรสและเจ้าฟ้าสุทัศน์เป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญของเรื่องนั่นเอง ทำไมหญิงสาวที่จะต้องเข้าถวายตัวต่อกษัตริย์ก่อนถวายตัวต้องทาตูขาวคิ้วโก่ง การนำลูกและหลานสาวทูลเกล้าถวายตัวให้เป็นบาทบริจาริก้าของกษัตริย์เพื่อพยุงฐานะทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองของสมาชิก ในตระกูลตน จึงทำให้พระราชสำนักคับคั่งไปด้วยสุภาพสตรีคอยผลัดเปลี่ยนปฏิบัติใช้ไม่ขาดแล้วทำไมหญิงสาวที่ต้องเข้าถวายตัวเป็นบาทบริจาริก้าของกษัตริย์ต้องทาหน้าขาวคิ้วโก่งปากแดง นั่นก็เป็นเพราะตามความเชื่อของคนไทยสมัยโบราณมีความเชื่อว่าพระมหากษัตริย์เปรียบดังองค์สมติเทพซึ่งก็คือพระนารายณ์ที่อวตารลงมาบนโลกมนุษย์ ดังนั้นผู้หญิงที่จะเข้าถวายตัวต่อพระมหากษัตริย์จำเป็นจะต้องทาหน้าขาวเปรียบเสมือนนางฟ้าบนสวงสวรรค์ ตามลงมาคอยปรนนิบัติรับใช้โดยตามความเชื่อนั้นนางฟ้าต้องมีรูปลักษณ์กายที่ขาวคิ้วโก่งดั่งคันศรมีผมสีดำขลับปากแดงดั่งสีชาติรวมถึงการตกแต่งใบหน้าเพื่อให้ได้มองเห็นโครงหน้าและรูปร่างได้ชัดเจน เพราะสมัยก่อนจะใช้การจุดเทียนไขให้แสงสว่างในยามค่ำคืนไม่มีไฟฟ้าอย่างปัจจุบันดั่งฉากที่ได้เห็นในเรื่องที่ยี่สุน ยีนเกลลิน กำลังแต่งองค์ทรงเครื่องจัดเต็มในชุดถวายตัวทาหน้าขาวเขียนคิ้วโค้งดังคันศร ริมฝีปากแดงด้วยสีชาติดังนางอัปสรตามแบบต้นฉบับโบราณราชประเพณีที่กล่าวไว้ข้างต้น ทำไมนอนท่าสบายไม่ได้ต้องทำท่าพับเป็ด ท่าพับเป็ดเป็นท่าถวายตัวที่ใช้ต่อพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นท่าแรกที่ถูกกำหนดไว้ในกฎมณเฑียรบาล ตั้งแต่สมัยอยุธยาและเป็นท่าแรกที่บังคับตามจารีตประเพณีโดยสาเหตุที่ต้องใช้ท่านี้เป็นเพราะเพื่อไม่ให้เท้าของหญิงที่กษัตริย์กำลังทรงร่วมเพศไปสัมผัสพระวรกายของพระเจ้าแผ่นดินซึ่งตามความเชื่อว่าเท้าเป็นของต่ำไม่สามารถถูกหรือสัมผัสพระเจ้าแผ่นดินที่ประหนึ่งเทพเจ้าอันสูงสุดได้ ฉะนั้นท่าพับเป็ดของผู้หญิงจึงกลายเป็นท่าแรกและท่าบังคับตามจารีตประเพณี การถวายตัวจะขึ้นไปนอนบนพระแท่นบรรทมไม่ได้เพราะเนื่องจากผู้ที่เป็นกษัตริย์เท่านั้น ที่สามารถบรรทมใต้นพดลเศวตซึ่งแขวนอยู่เหนือพระแท่นบรรทมผู้อื่นมิสามารถอยู่ใต้ร่มขาองค์พระมหาเศรษฐเก้าชั้นนั้นได้เพราะฉะนั้นจึงจะมีพระแท่นรองเวลาถวายงานซึ่งเท้าของผู้หญิงจะชี้ไปที่พระแท่นบรรทมก็ไม่ได้จึงมีท่ากามสูตรท่าพับเป็ดที่จะเก็บเท้าไม่ให้ชี้นั่นเองผู้หญิงมีตระกูลที่จะถวายตัวต้องฝึกท่าพับเป็ดกันตั้งแต่เด็ก โดยปัจจุบันท่าพับเป็ดนี้ยังถูกนำมาประยุกต์ใช้ให้เป็นหนึ่งในท่าโยคะเพื่อสุขภาพที่มีชื่อว่า Supine Hero Pose ที่จะช่วยยืดกล้ามเนื้อด้านหน้าต้นขาได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย ยังมีเรื่องราวและเกร็ดประวัติศาสตร์อีกมากมายที่รอแฟนๆได้เรียนรู้ไปพร้อมกับละครบุหลันมันตราสามารถติดตามรับชมได้ทุกวันจันทร์พฤหัสบดีเวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 8 กดเลข 27 สามารถรับชมย้อนหลังที่แรกที่เดียวที่ TrueID ผ่าน 3 ช่องทางแอปพลิเคชัน เว็บและกล่อง TrueID TV ดูฟรีทุกเครือข่าย